สวัสดีครับเพื่อนๆผมพ่อน้องอิมนะครับ ก็วันนี้ จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ ว่ายาเชื้อรานะครับยาฆ่าแมลง แล้วก็ฮอร์โมนนะครับ รวมกันแล้ว ฉีดในรอบเดียวได้ไหมนะครับเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับผม ไปฟังกันครับ ครับเพื่อนๆตัวยาแต่ละชนิดนะครับ ก็ มีคุณสมบัตินะครับแตกต่างกันไปนะครับผม ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราควรจะแยกกันฉีดทีละรอบนะครับเพื่อนๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สวนพรมีมเองนะครับ ว่าด้วยการ ประหยัดเวลานะครับแล้วก็ตัวยาบางตัวนะครับเขาก็ รวมกันได้นะครับ ก็พรมีมก็จะนำ3ตัวนะครับผมมาบวกกัน แล้วก็ฉีดในรอบเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณานะครับเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆจะ ปฏิบัติตาม สวนของพระอิมเองก็ได้หรือจะปฏิบัติ แยกฉีดทีละครั้งก็ได้นะครับ ฉีดเชื้อรานะครับฉีดยาฆ่าแมลง ก็ฉีดฮอร์โมนกันทีละรอบก็เป็น3รอบ แต่พระอิม สะดวกที่จะฉีดในรอบเดียวนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม จะว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าฉีดแล้วนะครับ สวนมะม่วงเรานะครับเกิดปัญหา ก็คือให้ควรหยุดฉีดนะครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าเราลองแล้วบวกกันแล้วนะครับได้ผลดีนะครับ ไม่มีผลกระทบอะไรอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วครับ ว่าจะ ฉีดต่อหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะฮะสำหรับสวนพระมิมเองนะครับพระมิมก็บวกกัน3ตัวเลยนะครับทั้งฮอร์โมนนะครับเชื้อราฆ่าแมลง นะฮะ ใส่ในรอบเดียวกันเลยนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับผม ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ส่วนพระอิมสะดวกแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ฉีดแล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆสังเกตฮะ ช่อก้านเขา แดงชมพูนะฮะ สวยงามครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ครับ อันนี้พระอิมฉีดมาแล้วนะครับผมก่อนที่ดอกเขาจะบานนะครับ ฮอร์โมนเชื้อราฆ่าแมลงบวกกัน3ตัวเลยนะครับฉีดในรอบเดียวนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจนะครับแล้วก็การพิจารณาของเพื่อนๆเองนะครับ ว่าจะฉีด3รอบหรือว่าจะฉีดรอบเดียวนะครับ ก็พ่อน้องอิม ก็ ทำกันมาก็ถือว่าเป็นหลายสิบปีแล้วฮะก็ทำแบบนี้นะครับผมก็ ให้เพื่อนๆนะครับนำไปปรับประยุกต์ใช้หรือว่า จะยังไงก็ตามนะครับผมก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับคลิปนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปพ่อน้องอิมนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ